เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เพลงนี้ยังมัน
พระเอกตั๋นครับ
เบาเทบาน
เอามาไล่มามอบให้น้องครับ ลองให้น้องฟังด้วยลองให้น้องฟังเนี่ย สดๆเร็ว
แม่ไพ่กับแม่สีมาจะใส่
น้าชัยกับน้าลี
ตอนนี้ทีเซอร์ปล่อยลงไปแล้วครับหัวใจคิดฮอดของบอสโจบาสสอนนางเอกเมียเห็นไปเห็นนางเอกไป
ว่าได้เห็นด้วย
หัวใจคิดฮอดโทรศัพท์หลายดิ
มีมีพนนพร้อมเด้
โอ้สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตตั้งตั้งลำ
โรงเรียนรวม
ตั้งลำ
ตั้งลำยังคือว่า
ตั้งล
สิห้องเพลงให้หลาฟังบอกคือว่า โอ้ตั้งลำเอาไหม
ำตั้งล ตั้งลำ
มา
เดี๋ยวได้
ปล่อยถ่ายให้
ลา
ไปเปิดกล้อนให้อีหลาฟังไง
ผมฟังแล้วตัว
เอาก็อยากฟังสดๆแหม
เราจะได้เสียงว่ามันเป็ดเทศ
พี่น้อง เอฟ ซี อยากฟังไหม
ไปฟังยูทูบไหมผมจะคิดได้ยอดวิวเลย
เออเอามาไหม
ถ้าน้องมากตรงนี้กระดิ่งเหรอล่ะเคาะกระดิ่งลี
เอ้าบ่ได้น้ำพอเด้
มามามา
ฮะ
ห้องให้อีหลาฟังเนี่ยสดๆเลยกีตาร์ใส่เป้ากีตาร์มาเล่นนะพร้อมไป
กีตาร์กีตาร์อยู่รถ
โอ้ยแลนไกลอีก เอาเอาไปเป็นยังกันนะห้องสดๆกันเลยเอา
เอาก็ได้เดี๋ยวไปเอาก่อน
ฟอร์แลนด์
ผู้นั้นเต้นน่ารักน่ารัก
เออ พออีกแล้ว โอ้ยแอดมินนางเป้าไหมพ่อตลอดเลย แอดมินนางเป้าครับบ่มีการพาครับถ่ายอย่างเดียว พอใจหลายที่มันได้เห็น teaser ป่ะนะ
มีรักตัดสิ
เออ
นาลามีรักตัดสิ
ฟ้าประโจร้องมวนก็เพียงก้อนนั่นอีกนักน้องได้สองน้องอีกเพียงอีก
จังหวะมันสาลงเว้ยเพลงมันเลยมวนคอยมอมักยังได้คอยมักเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สองวีพอนนสองวีเลยนนสองวีบอก
เขาไป
เขาสองวีเอง
อย่าลืมมันมัน
ไปเบิ่งโทรศัพท์
จ้างจ้างหมูกระทะสิบชุดพุ่นเด้อุ๋งอิง
ไปทายอดเรียน
จ้างหมูกระทะสิบชุด
แต่ว่าพอนนเราพระเอกมาแรงตลอดจะบอกให้ว่า
คันนี้จึงติดมาแรง
คันนี้ติดมาแรงแต่มีคนนคือเพลงนั้นคือติดมาแรงขนาดเห็นแต่เงาเนาะมือนั้นเนาะ
แต่สั่งเนาะ
หน้าแบบ
ลูกพ่อว่าซ่านเนาะแปลว่าแปลว่ารุ่นน่ะ
เห็นหน้าแบบว่าหาโทรศัพท์นะ
มามามา
มาจอบเบิ้ง
มาลองให้น้องฟังก่อน
ผู้บ่าวคนแรกเลยแหกอกหักกระมวล
เพลงเต็ม
แต่ว่าเพลงนี้กระมวล
บ่ให้ให้ให้อ้ายห้องให้ให้สู่ฟัง
มีเต็ม
เออ มา
ลองจักรอบนึงแล้วก็ชื่อได้แล้วล่ะเพิ่นฟังมันแน่น่ะ
เบิ่งครับบัดนี้พระเอกตั๋นสิเล่นให้อีหลาฟังมาเนี่ย
จำเลย เขียน เขียนแล้วเมื่อวานเขียนแล้วเมื่อวานก็อัดเลยโอเคครับ
อุ๋งอิ๋งดีดพี่ตันร้อง เป็นปัญหาแหละประเด็น
ก็สองมือบ่ว่างครับ
เอากีตาร์ที่มันเป็นมือซ้าย
เพราะว่านี่
หรือว่ากลับ
ลายคือเป็นกีตาร์
เออ
ต้องกลับซ้าย
เพิ่นสิอันนั้น
ถ้าอยากจะหัดนะ
เพิ่น
ต้องกลับสายก่อน
อยากให้พี่ตันฮ้องเพลงให้ฟัง
ไม่ได้นะไม่ยาก
จะปวดประสาทคนสอน
เป็นปัญหาระหว่าง
จำได้เลยก่อน
ผู้ร้องต้องร้องให้ท่านดนตรี
บอกละก่อน
จำได้ก็ได้
ผู้ร้องต้องร้องให้ท่านดนตรีเด้
เออมันสิยากมันสิยาก ห้องอย่างเดียวก็พอแล้ว
เออ
อ้ายอ้ายอ้าย
เสียงเสียงมันจะเพี้ยน
บัดนี้อ้ายอ้ายสิฮ้องเพลงสู่น้องฟังได้บัดนี้
เพลงจะได้กระดังแล้วเพลงดังแบบว่าดังมาก
เบิ่งเด้อ
อุ้ย
เอา
เดี๋ยวกิน
ยังบอกกับผู้สาวอยู่ในใจเสมออยู่ในใจเสมอบอกกับผู้สาวเรามาบอกน้ำหนอง
เออ เออ
แล้วเสียงหูหายจีบสาวไปละเด่น
อยู่น้ำกัน
ฝากพี่น้องครับมื้ออื่นแล้วนะครับ
บ่สิเฮ็ดให้อาย
เรื่องมือแรก
พอใจ
ขอเสียงแหน่
อายจึงดึงไปเขาไม่คนแม่นสิเฮ็ดดี เป็นแค่ดี อายก็ยังบ่ฮู้และบ่สนน้องน้ำตาหล่น ลืม <laughs> บ่ได้ชอบเด้อเอาท่อนนั้นนี่ก็ได้
อ่ะท่อนฮุกไปโลด
ฮุกฮุกฮุก
คันสิเจ็บ น้องก็ขอเจ็บผู้เดียวก็ได้ คันสินำคันสินำตาไหล ก็บ่ได้ต้องการให้ผู้ใดมาให้นำ สันน้องสิขอเจ็บเองฮับเอาความฮักที่อายทำลายมันลงไปถึงสิเจ็บหลายจนว่าใจมุนเป็น ไง ก็อยู่ไปน้องก็มีแต่ช้ำบ่ต้องรู้ตนคันอายสิตั้งใจมีเขา ปล่อยน้องสาไปตามเวรตามกรรม ขอรับจบความเจ็บสิเย็บเอาใจที่ถือกย้ำสิแปรลมแปรตายกับบ่ต้องมาคิดดำเฮ็ดดีอำลำอำลำแค่ยังบ่พอ บ่ สนองขอ เจ็บก็ได้
เออน่ะ ท่อนฮุกครับท่อนฮุกอีหลาท่อนฮุก
ลองได้เลยก่อนพี่
โอ้โซเฟียมาแล้ว
เอาเอาบอกน้องบอกน้อง
น้องสิขอเจ็บเอง ต่ำไหมทีนี้ต่ำไหม
ฉันน้องสิขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ไหนก่อน
เมื่อกี้ถนน
น้องสิขอเจ็บ
อยากไปเล่นน้ำแง่
กับพี่หมอนอิงไอ้ไอ้หนูน้องโซเฟียเข้าหน่อย มาเร็ว
ลูกดูไปลูก
ไปน้อง
ไปพัดลม
บ่ต้องรู้ตนกันไอสิตั้งใจเขา ไปน้องสามไปตามเวรตามกรรม บ่รับจบความเจ็บเอาใจที่ถูกย้ำสิแปลลมแต่ตายไอ้กับบ่ต้องมาคิดนำเฮ็ดดีอำลำอำลำแค่ยังบ่พอ บ่ สนองขอ เองก็ได้
เต้นองอิงแม่
ลองมึงลองมึงวะ
เรียกเรียกไหลเรียกเรียกไหลบอกอย่าเต้นเลยอากันใช่ไหม
เออ
ถือว่าบนพ้นก็หาคุณก็หาหาไหม ถือว่า
สูงบ่พี่นี่สูงบ่ สูงเนาะเดี๋ยวลดลดให้ก็ได้
พี่น้องครับคือครับ อุ๋งอิงสตอรี่ อี พี สองนะครับวันที่ สองถึงวันที่สิบนะครับ
สิเจ็บหลายจนว่าใจมันเป็น ไง อยู่ไปน้องก็มีแต่ช้ำบ่ต้องรู้ตนกันอายสิตั้งใจเขา ไว้น้องสาไปตามเวรตามกรรม บ่รับจบความเจ็บสิเจ็บเอาใจที่ถือจำสิไปลงแต่ตายก็บ่ต้องมาคิดตามเฮ็ดดีอำลำอำลา ก็ยังบ่พอบ่ สนองขอ เจ็บก็ได้
นอนไม่ได้ตื่นที่นอพ่อ
แล้วตื่นไปแล้ว
ถึงเรียกไหลที่นั่น
เสียเงินหลายเสร็จแล้วก็ถึงเลข
หาศูนย์ก็หาหาที
บ่ไก่เคียงบ่เฉียดเลยแม่ บ่เจ็บเนาะ
อ่านอ่านน้ำที่ไทย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ขี้เด็กๆก่อน
ที่นี่แหละที่นี่แหละ
พอต้องพอ
น้องพ่อตรงนี้ละ
โอ้ต้องรู้ตอนกันอายสิตั้งใจมีเขา ไปน้องสาไปตามเวรตามกรรม
โอ้ขาดคน
บ่รับจบความเจ็บสิเจ็บเอาใจที่ถือ
ได้ยินบ่
แต่ลมแต่ตายแต่ก็บ่ต้องมาคิดนำเฮ็ดดีอำลำอำ
เรื่องวะ
ลำ
ฉากกิรีว่ายืนหนึ่งไหม
ยังบ่พอบ่ ลองลงเลย
เบามากอาจารย์ตัดเพลงเพลงมาให้น้อง
สุดยอดครับ
เพลงนี้นะพี่น้อง
เพลงนี้ก็สิดังร้อง ดังกว่าพุ่นละไปภาชนะได้ล่ะผมว่า
ดังกว่าแล้วเนาะ ลักษณะได้เข้าได้ถั่วท้องแล้ว
เออ
ไปละ เป็นน้อง
แม่นบ่
เอ้ยแต่งให้พี่หมอนได้สักเพลงหนึ่งเป็นว่า
ปล่อยทีเซอร์ไป
ที่เราต้องเป็นเพลงกูกับพี่หมอน
แปดในช่วงวีเต็ม
ดีอยู่นี่นะที่ว่าไม่
เพลงเต็มร้อยยี่สิบแปด
เอา
ที่เร็ว
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพระเอกตั๋นมา เอาเพลงมาลองไก่ให้อีหลาฟัง นะครับพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ